สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีสินค้าใหม่มาแนะนำนะครับ เป็นตัวเปลี่ยนน้ำนะครับ เป็น Mini water changer ครับ ก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็อันนี้จะเหมาะกับการเปลี่ยนน้ำตู้ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็มันจะเป็นท่อลักษณะเล็กๆนะครับ นี่ ตัวที่เปลี่ยนน้ำนะครับ แถมไอตัวสายมาครับสำหรับไว้ต่อให้มันยาวๆนะครับ เวลาเรามีตู้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีตัว กั้นลูกปลาเข้าตัวหนีบไว้กับตู้นะครับ แล้วก็ตัวดูดนะครับ แล้วก็มีท่อต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ แล้วก็ อันนี้นะครับจะเป็นตัวดูดน้ำนะครับ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวหนีบสายยางนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเค ครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาต่อให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาประกอบวิธีการใช้งานให้ดูนะครับอย่างแรกนะครับ มันจะมีตัวนี้มาให้นะครับ ไอตัวนี้นะครับ มันจะสำหรับไว้เสียบสายน้ำแล้วก็ดูดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะ สำหรับดูดน้ำออกก็ได้นะครับ นี่ อันนี้ขั้นต้นนะครับ เสร็จเวลาเราประกอบเสร็จแล้วครับ ก็จะมีอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้หนีบถังอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ กำลังจะดูดน้ำนะครับ ให้มันลงถังนะฮะ ก็จะได้ไม่ต้อง กลัวว่า มันจะสายมันจะหลุดนะครับ นี่ ตัวนี้มันจะมีตัวนี้มาให้นะครับ ก็ใช้งานง่ายมากครับ ก็คือเป็นตัวเสียบอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไว้ทำอะไร เสียบอย่างนี้นะครับ เวลาสำหรับคนจะดูดน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดนะครับ ก็เสียบอย่างนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้ปุ๊บมันมีท่อมาให้นะครับ เราสามารถต่อท่อยาวก็ได้นะครับ ก็คือ อันนี้หนึ่งท่อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะมีข้อต่อมาให้นะครับ ในกรณีที่เราตู้ยาวนะครับ เราก็สามารถต่อท่อแล้วก็ดูดน้ำลึกๆได้นะครับ แต่อันนี้ครับมันจะเหมาะมันดูดน้ำได้น้อยมันเหมาะกับตู้ เล็กๆไม่ใหญ่มากนะครับโอเคเดี๋ยวผมถอดออกให้ก่อนนะครับ นี่ครับก็ใส่อย่างนี้ปุ๊บนะครับ อุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่มันมีให้มาครับสำหรับ ดูดที่พื้นนะครับ เวลาปากแหลมอย่างนี้นะครับ กับ ตัวป้องกันลูกปลานะครับ ก็คือใช้ได้ทีละอันอย่างนี้นี่ อย่างนี้นะครับสองอันเดี๋ยวผมจะลองหนีบปากแคบก่อนอย่างนี้นะครับ โอเค นี่ครับ ก็คือ เราบีบตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ น้ำก็จะลงนะครับ อย่างนี้ปุ๊บเราก็สามารถไล่ดูดขี้ปลาได้อย่างนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ ก็จะใช้งานได้สะดวกนะครับ หรือเราอยากจะหนีบไว้ได้พอดีตู้นี้มันสั้นนะครับ เราก็หนีบไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับ ให้น้ำมันไหลลงถังเองได้เลยนะครับ ก็เราก็ คอยดูว่าน้ำมันจะหมดหรือยังเราก็ค่อยประปิดนะครับ เห็นไหมฮะ อันนี้น้ำก็จะไหลประมาณนี้ครับ ค่อยๆไหล อันนี้มันตันอยู่ เนี่ยครับน้ำก็จะไหลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นการสาธิตคร่าวๆนะครับสำหรับ ตัว ที่ดูดขี้ปลาครับ Mini water changer นะครับสำหรับไว้สำหรับดูด ขี้ปลาก็ได้เศษฝุ่นตะกอนในตู้ปลาสำหรับเล็กๆอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกครับก็มีหลายอุปกรณ์ให้เราเลือกนะครับวันนี้เราก็มารีวิวการใช้งานนะครับตัวนี้ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งผ่านทาง LINE @thaiaquarium มาก็ได้ครับ หรือจะมาหน้าร้านก็ได้ครับอยู่ที่ตลาดปลา JJ mall ครับห้อง B01,A07 แล้วก็เรามีขายผ่านทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะครับก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ